ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มคอมเมนต์โพสต์ใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ และคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM Social กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเลื่อนลงมา แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคอมเมนต์ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูได้เลยนะคะ ก็จะมีแบบกำหนดเองเนาะของคนไทยนะคะ แล้วก็มีแบบสุ่มของต่างชาติ แล้วก็คนไทยวันนี้เราก็จะเลือกเป็นอันแรกตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรา เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยค่ะ โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะคะ และคลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์ค่ะ กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะคะนำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น1บรรทัดต่อ1คอมเมนต์เนาะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตไปใส่คอมเมนต์กันก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ไปใส่คอมเมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะคำว่าน่าไปเที่ยวจังเนาะขั้นต่ำอยู่ที่10คอมเมนต์นะคะเราก็ใส่มาทั้งหมด10คอมเมนต์กันเลยนะแต่จริงๆแล้วนะคะไม่จำเป็นต้องใส่เหมือนกันทุกบรรทัดแบบนี้เนาะแต่เราอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพนะคะเราก็เลยใส่เหมือนกันทั้ง10คอมเมนต์กันเลยนะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นเวลาค่ะแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะแล้วก็สั่งซื้อตรงนี้เลยเมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้เข้ามาใช้บริการใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด3ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะก็รับโบนัส 5% มาเติม500 บาทขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะแล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถบันทึกรูปไปนะคะ แล้วก็สแกนจ่ายกันได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ก็เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ข้างบนตรงนี้เนาะก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปนะ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะแล้วก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้นะคะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะ เมนูต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 3% ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ ไปดูคอมเมนต์ของเรากันเนาะ ก็โพสต์นี้นะคะคอมเมนต์ก็คือไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยสักคอมเมนต์เนาะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ตอนนี้คอมเมนต์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะคำว่าน่าไปเที่ยวจังเนาะก็ขึ้นมาครบทั้งหมด 10 คอมเมนต์กันเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษากันดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจนะคะ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ